ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Isuzu Pickup Classic รุ่นปี 2026 ซึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการรถกระบะทั่วโลกปีนี้ Isuzu ได้ยกระดับดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีให้ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม พร้อมทั้งนำเทรนด์พลังงานไฟฟ้าเข้าสู่ตลาดรถกระบะอย่างจริงจัง ข่าวใหญ่ที่สุดคือ Isuzu เริ่มเข้าสู่ยุคไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ด้วยการเปิดตัว Isuzu D-Max EV ซึ่งเป็นรถกระบะขนาดกลางระบบไฟฟ้าทั้งคันมาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบมอเตอร์คู่ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 140 กิโลวัตต์ และยังคงความสามารถในการลากจูงเท่ารุ่นดีเซลคือ 3,500 กิโลกรัม ระยะทางขับขี่สูงสุดราว 263 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งถือเป็นความสมดุล ระหว่างพลังงานสะอาดและสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ในด้านดีไซน์ D-Max รุ่นปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ ทั้งหมดไฟหน้าเลดทรงเฉียบกระจังหน้าใหม่ เส้นสายตัวถังดูดุดัน และล้ำสมัยภายในห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยวัสดุคุณภาพสูงหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล เต็มรูปแบบ และระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ขุมพลังยังคงมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ให้กำลังราว 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติให้เลือกนอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรสำหรับตลาดที่ต้องการความประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพิ่มโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนล็อกดิฟหลังและการลุยน้ำได้ดีขึ้น ด้านความปลอดภัย Isuzu ยังคงทำได้ยอดเยี่ยม D-Max ได้รับคะแนน 5 ดาวจากหลายสถาบันทดสอบความปลอดภัยทั่วโลกรุ่นปี 2026 จะมาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับระบบช่วยรักษาช่องทาง และกล้องรอบคัน เพื่อยกระดับความปลอดภัยของผู้ขับขี่ และผู้โดยสาร สำหรับการขับขี่แบบออฟโรดรุ่นใหม่นี้ได้เพิ่มโครงสร้างช่วงล่างที่แข็งแรงกว่าเดิมเพิ่มแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ และระบบช่วยควบคุมการลงทางลาดชันมีโหมดขับขี่หลายรูปแบบให้เลือกเพื่อรองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหรือหิน ในด้านการตลาด Isuzu มุ่งเป้าทั้งกลุ่มลูกค้ากระบะแบบดั้งเดิม และผู้ที่ต้องการก้าวสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้ารุ่น D-Max EV จะเปิดตัวครั้งแรกในยุโรปช่วงปลายปี 2025 และเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาจะเข้าสู่ตลาดอังกฤษในปี 2026 ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่า Isuzu กำลังขยายตลาดไปทั่วโลก หากมีรุ่น Pickup Classic จริงในปี 2026 ก็คาดว่าจะเป็นรุ่นที่ผสมผสานความคลาสสิกจากดีไซน์ยุคก่อนเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลที่ทนทานและเวอร์ชั่นไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า Isuzu กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของกระบะสมรรถนะสูงที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัย และพลังงานสะอาดอย่างแท้จริงปี 2026 จะเป็นปีที่น่าจับตามองสำหรับแฟน